เกษตรดีมีสาระกับสำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์
สวัสดีค่ะ เกษตรดีมีสาระ ในเดือนมีนาคมนี้สำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อำเภอองครักษ์ลดละเลิกการเผาตอซังข้าว หยุดเผาในพื้นที่การเกษตรเพื่อสร้างอากาศสะอาด เราไปรับชมกันค่ะว่าเราจะช่วยส่งเสริมการหยุดเผาได้อย่างไร ติดตามได้เลยค่ะ
องครักษ์ในเดือนนี้เป็นช่วงที่ข้าวนาปัง ซึ่งมีฤดูเพาะปลูกตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เวลาเก็บเกี่ยวในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื้อที่เก็บเกี่ยวประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไร่ เมื่อมีการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เกษตรกรต้องดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ เพื่อเตรียมทำการเกษตรต่อไป แต่ในนาข้าวหลังเก็บเกี่ยวยังคงเหลือตอซังข้าวที่ทำให้เกิดการเผา เพื่อสะดวกต่อการไถเตรียมดิน แต่การเผาที่เกิดขึ้นส่งผลอันตรายต่อร่างกาย สภาพอากาศและสภาพดิน ทำให้เกิดปัญหาหมอกควัน ฝุ่นละออง ดินเสื่อมโทรม และโลกร้อนขึ้นในทุกๆวัน และยังผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบ และพรบต่างๆ เช่น พรบการสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา ยี่สิบห้า เป็นต้น ทางสำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์ ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเผา จึงส่งเสริมและรณรงค์ให้เกษตรกรทั่วไป กลุ่มเกษตรกร ศูนย์เครือข่ายต่างๆ ลดละเลิกการเผาตอซังข้าว การเผาในพื้นที่การเกษตร ส่งเสริมให้เกษตรกรอัดฟางขายเป็นผลพลอยได้จากนาข้าว ส่งเสริมการทำกองปุ๋ยหมักจากฟางข้าว ส่งเสริมการใช้ฟางข้าวเป็นวัสดุคลุมดินในการเพาะปลูก ให้ความรู้ในการไถกลบตอซัง ให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติ ให้ความรู้ในการนำฟางข้าวมาเป็นวัสดุเพาะปลูก เช่น เพาะเห็ดฟาง รวมถึงการนำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ทำกระถางต้นไม้รักโลกหรือพลังงานชีวมวล ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเกษตรกรอำเภอองครักษ์จะช่วยกันลดการเผา หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่ออากาศที่เราใช้หายใจสะอาดขึ้น และโลกจะน่าอยู่ต่อไป รณรงค์หยุดเผาสนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอองครักษ์ โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง สอง เก้า ห้า ค่ะ